สวัสดีครับ สวัสดีเช้าเช้าสดใสครับ กับลมโชยๆอากาศเย็นๆ เมื่อคืนนี้ก็ไปลอยกระทงมานะครับ ก็ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขาจัดงานเล็กๆ แต่ว่าน้ำไหลกระทงไหลเป็นทางสวยอยู่เนาะ เมื่อคืนก็เอารูปมาให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ก็ใครไปเที่ยวไหนมาก็ขอให้มีความสุขนะครับ ไปเรามากินข้าวกันดีกว่าครับ เติมพลังก่อนไปทำงานจ้า นี่ มันมุมเล็กหน่อยครับ ผมก็เลยมาจัดมุมแบบนี้ จะให้ดูนี่เลยปลาดุกเค็ม แทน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  ดุกเค็มของเรา เมนูที่ภรรยาทำให้กินเช้านี้ แล้วก็ ต้มผักกาดดองใส่หมูจ้า ไม่ต้องมาอดหลาย วันนี้เมนูสองอย่างพอ น้ำพริกไม่มี แย่เลย พริกเหลืองเปล่า มาครับ ขอต้นน้ำร้อนๆหน่อยเนอะ อืม อืม เมื่อคืนอากาศเย็นดีนะ หนาว
อากาศกำลังดี
นี่
นาวกินไส้กรอกเนาะ
ลมโชยเย็นจริง อืม
อะไรอ่ะ
สดชื่นเนาะ
รังแคเหรอ ก็แม่ก็ซื้อในโซลอนมาก็สระ
อีกเดือนเดียวก็ ปีใหม่เนาะไวจริงเนาะ
อะไร แม่ซื้อในโซลอนมาก็สระอยู่ในห้องน้ำไม่เห็นอ่ะ
อืม
ทำไม ไม่รู้หรอกจ้ะ บอกแล้วว่าอย่าสระผมทุกคืน
เข้ามา
ผมมันไม่แห้ง ไม่ฟังอ่ะ ไอ้นาว แปรงฟันยัง นางไปเอาสเปรย์พ่อมึงมาฉีดไป
กินอะไรแม่
นี่แก้ว
อือหือ แกงไอ้หน่อไม้ดองไอ้ผักกาดดองเวลาต้ม รสชาติมันให้ได้นะ ผัดใส่ไข่ก็ใช้ได้ อยู่ ผักกาดดองอะนะ อืมลม ลมดีมากครับ กำลังกลับมาก็ขับรถ รอหาลูกชายโอโม่ไปเที่ยวติด สาวไม่เข้าบ้านแล้วเทียง อืม พอได้มีแฮง
มีปะ
คืนก็ กระทงที่สวยเยอะนะคืนน่ะ น้ำก็ ไหลกำลังพอดีเลย พอถ่ายรูปลงไปนะ กระทงเป็นสายยาวเลยครับ โอเคอยู่เนาะ อืมอืม
แม่เอาไส้กรอกให้สี่ลูกนะเอา
อืมอืม
เอาไหนวะ
ไม่มีใครแย่งแล้ว
แม่เอาไส้กรอกให้สี่อันนะ
มันแย่งไม่อยู่
แม่เอาไส้กรอกให้
ติดสาวแล้วเข้าบ้าน
ไม่พอก็ ให้ตาส้มให้ใหม่ มานอนด้วย